กราบสวัสดีทุกท่าน เชิญพบกับช่องทิดโบ Sunday คลิปนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูการตกปลานะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ผมก็อยากให้ดู ผมมีเบ็ด ตัวเบ็ด แล้วก็ได้นะครับ แต่คันเบ็ดผมจะไปหาตรงที่สถานที่นั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะตกปลานะครับ อยากจะลองดูว่ามันจะติดสักกี่ตัว แม่ถ้าปลาติดดิตวัด ปั๊ด อย่างนี้นะครับแม่คงจะสุดยอดน่าดู ก็ต้องล้ำหน่อยหนึ่งครับ เวลาเลิกงานครับ หลังเลิกงานนี่เลิกงานแล้วล้ำหน่อยหนึ่งโอเค ท่านทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ตามผมไปนะครับ ตามไปลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตัว และปลาอะไรนะครับผม ไปนี่ครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ สถานที่ที่เราจะตกปลานี่ ลองมาดูกันสิมันจะได้สักเท่าไหร่ เนี่ยต้องเยอะซ้อมเยอะ โอเค มาผูกเบ็ด กันได้ก่อน นี่เหยื่อ เหยื่อเป็นปลาจ่อมนะครับปลาจ่อมหมักหนึ่งวัน ดูสิ จะมาสักกี่ตัวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผูกเบ็ดสักครู่ นี่ครับ เบ็ดได้แล้วนะครับ ตัวเบ็ด คันเบ็ดสายเบ็ด นี่ลูกอะไรไม่รู้เก็บมาอยู่ข้างทางทำทุ่นครับ ใกล้จะพร้อมแล้ว น้ำลึกก็ไม่รู้ ได้มาแล้วนะครับ นี่เหยื่อ เหยื่อทุ่น ทุ่นนี่หาเอาแถวนี้ครับใช้ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ นี่ เตรียมมาเยอะ หืมกลิ่นนี่ใช้ได้เลย ขนาดหมักแค่วันเดียวเนี่ย มาดูกันครับผม เรียบร้อย ตามมาดูกันจะเป็นยังไงไป จะหย่อนแล้วนะครับ มาดูสิก็ยังนิ่งอยู่นะครับผม ไม่หิวเหรอ มาลองครั้งที่สองนะครับ เออ เอ้าปลาพวกนี้ไม่หิวเลยไม่มีตรงไม่มีตอดเลย ก็ขออนุญาตพอก่อนนะครับ นั่งมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่มีมาตอดไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ เหมือน เหมือนปลาจะไม่กินปลาพวกเดียวกัน ครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มีมาตอดเลย พลาด อย่างนี้ต้องไปหาเหยื่อชิ้นใหม่ครับเดี๋ยวไปศึกษาก่อน ดูเลยครับ ผุดกันเต็มเลย ไม่มีมากินไม่หิว เอาเป็นว่า คลิปนี้พลาดแล้วครับ พลาด ปลาไม่กินเหยื่อปลาไม่กินปลาด้วยกัน กะเอาจะตวัดแบบปัดปัดปัด ไม่ได้เรื่อง ทำไมปลาไม่กินเหยื่อครับ เอาไปซะแล้ว ไม่ตอบใครก็ไม่รู้ ผมก็งงเหมือนกันเอาเป็นว่าขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เซ็ง ไม่ใช่วัยรุ่นก็เซ็ง ปลาไม่กินเหยื่อเดี๋ยวไปหาวิธีใหม่ก่อน แล้วมาดูกัน อีกรอบหนึ่ง <laughs> ดูดิครับมันผุดกันอยู่ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วแต่จะกดแชร์หรือเปล่า ดูไปเถอะ ไปหาสาระเอาเอง ดูมันผุดดิแหมมันหน้ามันมันมันทั้งเลยเนี่ย เดี๋ยวหาวิธีใหม่เอาแหมาคุมเลยดีไหม โอเคครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ไม่ไหวจะเคลียร์ ปลาไม่กินปลาด้วยกัน เซ็ง ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องทิดโบ๋ Sunday กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ พลาด